รู้หรือไม่ ไอเสื้อเกราะ Kevlar ที่ทหารใส่กันเนี่ย มันไม่ได้มีดีแค่กันกระสุนนะทุกคน ฟังเรื่องนี้แล้วจะร้องว้าวแน่นอน เพราะมันมีอินโนเวชันเจ๋งๆ ซ่อนอยู่เยอะกว่าที่เราคิด หลายคนอาจจะรู้แค่ว่า Kevlar มันเหนียวใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าเส้นใย Kevlar เล็กๆ เนี่ย มันถูกถักทอด้วยเทคนิคพิเศษทำให้มันดูดซับแรงกระแทกได้ดีมาก คิดภาพตามนะ ถ้ามีอะไรกระแทกมาที่ตัวเรา แรงมันจะถูกกระจายออกไป ไม่ได้มากระจุกอยู่ที่จุดเดียว ถ้าทุกคนคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเล่าต่อ และที่ว้าวไปกว่านั้น คือแนวคิดนี้แหละที่ถูกเอาไปพัฒนาต่อยอดในสิ่งประดิษฐ์รอบตัวเราเพียบ ตั้งแต่ยางรถยนต์ที่ทนทานขึ้น อุปกรณ์กีฬาที่ช่วยป้องกันการบาดเจ็บ หรือแม้แต่ในโครงสร้างตึกที่ต้องการความแข็งแรงเป็นพิเศษ เห็นไหมว่าอินโนเวชันทางทหารเนี่ย มันส่งผลกับชีวิตประจำวันของเราแบบที่เราไม่รู้ตัวเลยนะ แล้วทุกคนล่ะ เคยสังเกตไหมว่ามีอะไรในชีวิตประจำวันที่น่าจะมี Kevlar เป็นส่วนประกอบบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกัน